ส่งมอบแล้ว ขอบคุณครับ ขอบคุณอ่าพี่ สราวุธเนาะบัวทองนะครับ ผมลูกค้าทางอำเภอเพ็ญ นะครับจังหวัดอุดรธานีเฮานะครับอ่าเข้ามา จองนะครับ DC เจ็ดสิบ G Pro นะครับผมโปรโมชั่นซอยดาวสูงสุดถึง หนึ่งแสน บาทพี่น้อง นะครับผมอ่าผ่อนสูงสุด เจ็ด ปีนะครับผ่อนสูงสุด เจ็ด ปีนะครับรายปีนะครับผมอ่า รายปีมีงวดย่อยนะครับผมหรือว่ารายปีบ่มีงวดย่อยนะครับ สอบถามรายละเอียดเข้ามาได้นะครับเด้ออ่า สวยๆงามๆนะครับผมรถ DC เจ็ดสิบ G Pro นะครับอ่า เฮงๆรวยๆนะครับเด้ออันนี้ก็คือส่งมอบให้ฮอด บ้านฮอดซองนะครับฮอดเฮือนฮอดซ่านนะครับผมอ่า ถ้าบ่อยากพลาดข่าวสารดีๆก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ สนใจโปรโมชั่นพิเศษพิเศษแบบนี้นะครับ ก็โทรหาเซลล์รักได้นะครับ เบอร์โทรติดต่อ ศูนย์ หก หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด สาม แปด หก แปด หนึ่ง นะครับ เซลล์รักคูโบต้าเอเชียคูโบต้าบ้านดุง ยินดีให้บริการนะครับ ฝากเนื้อฝากตัวไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพ่อแม่พี่น้องคือเก่านะครับผม สวัสดีครับ